รหัส 1.2.12 ข้อ 111 นะคะ ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วเนาะ มีคะแนน 2 คะแนน คำถามถามว่า Sie wollen innerorts vor einem Andreaskreuz parken. Welche Entfernung müssen Sie mindestens einhalten? Sie wollen innerorts vor einem Andreaskreuz parken. Welche Entfernung müssen Sie mindestens einhalten? เดี๋ยวเรามาลองแปลข้อนี้กันนะคะ Sie wollen คุณต้องการ innerorts คือในหมู่บ้าน คำนี้นะคะให้ตีเป็นว่าในหมู่บ้าน ในตัวเมือง ในเขตที่อยู่อาศัย Vor einem Andreaskreuz parken ก่อนป้ายกากบาททางรางรถไฟเนี่ย คุณต้องการจะจอดก่อนป้ายกากบาทนะคะ Andreaskreuz ที่จะตั้งก่อนถึงรางรถไฟเนี่ยนะ ประโยคนี้ก็เลยแปลว่า คุณต้องการที่จะจอดรถในสถานการณ์เนี้ยคือในหมู่บ้าน คุณต้องการที่จะจอดรถข้างหน้าป้าย Andreaskreuz ที่มันจะเป็นป้ายกากบาทก่อนจะถึงทางรถไฟนะ สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ Welche Entfernung müssen Sie mindestens einhalten? ระยะห่างเท่าไหร่ที่คุณจะต้องเว้นไว้เป็นขั้นต่ำนะคะ ถ้าเราจะจอดรถในหมู่บ้าน มองไปข้างหน้าเนี่ย มันเป็นป้ายกากบาทที่จะตั้งก่อนรางรถไฟ คำถามต้องการจะรู้ว่าถ้าเราจะจอดตรงเนี้ยระยะขั้นต่ำเท่าไหร่ที่เราจะต้องเว้นระยะห่างจากป้าย Andreaskreuz นะคะ ในหมู่บ้าน โอเค ให้เวลาคิด 3 วินาที ติ๊ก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 ได้คำตอบไว้ในใจแล้วใช่ไหม เพิ่งจะเฉลยนะคะ ดูว่าจะตรงกันไหม ในหมู่บ้าน ถ้าเราจะจอดบริเวณนั้นและมองไปข้างหน้า มันมีป้ายกากบาทที่บ่งบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรางรถไฟ ขั้นต่ำเราจะต้องเว้นระยะไว้คือ 5 เมตรนะคะ 5 เมตรเป็นขั้นต่ำ คือคำตอบที่ถูกต้อง